คะ
ครับ
เรามาที่เรื่องราวของชีวิตของตลกท่านหนึ่งกันบ้างหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคนที่เป็นตลกเนี่ยจะต้องมีความสุขตลอดเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะอย่างเช่นชีวิตของคุณกกเฮงค่ะ
อืม
แดงแล้วก็ห้ามดื่มของเมาครับ
ไอ้ไม่ต้องเอาเฮ้ยไม่จริงเลยที่แกเอากัญชายาบินอะไร
กูจะไปเมืองเพชรไปไปซื้อเอาเป็ดเจ็ดกุ้งผี
ด้วยอัตราค่าจ้างหนึ่งงานไม่กี่บาทครับทำให้ครูตลกก๊กเฮงเมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีก่อน ต้องกลายเป็นคนงก เพราะเหตุผลเดียวคือความอยู่รอดของลูกทั้ง สิบ คนที่รอกินข้าวที่บ้าน วราวุธพุกกนสูตร ลูกชายคนโตเสริมว่า ตลกคืออาชีพรอง แต่อาชีพหลักของเขาคือการเป็นพ่อ นมข้นหวานตราเรือใบชงผสมน้ำจึงเป็นอาหารจานหลักของเด็กๆ วิกฤตครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อคุณพ่อไม่เหลือเงินติดตัวสักบาทคิดอยู่นานจึงตัดสินใจไปจับนกพิราบที่ตัวเองเลี้ยงไว้ด้วยความรัก มาหักคอทำอาหารให้ลูกกิน บาปนี้ลูกๆเข้าใจแต่เป็นความผิดครั้งใหญ่ในชีวิต คนเป็นพ่อของคนเป็นพ่อจนทุกวันนี้ จนกระทั่งนาทีสุดท้ายของชีวิตลูกๆของเขายังเล่าให้เราฟังว่า พ่อมีสภาพเหมือนกับนกนกเขาในวันนั้นที่โดนหักคอ ตลกไม่ออกครั้งนี้จึงกลายเป็นคำตอบที่ดีของคำถามที่ว่าทำไมชีวิตของก๊กเฮงถึงไม่ตลก
ไดอารี่ครั้งสุดท้ายแกเขียนเมื่อปีสามสามหกแกจะพูดถึงความภูมิใจของแกที่เคยแสดงต่อหน้าพระที่นั่ง ความภูมิใจของแกที่แกได้รับพระราชทานเหรียญจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแกภูมิใจที่แกสามารถเลี้ยงลูกๆทุกคนได้ดีไม่เสียสักคนหนึ่งอะไรทำนองแบบนี้แกหาเลี้ยงคนเดียวในจำนวนลูกทั้งหมดแปดคนน่ะแต่แกสามารถที่จะ เลี้ยงทุกคนให้มีการศึกษาที่ดีได้หมดเลยไม่มีใครเสียเลยสักคนน้ำตาร่วงเลยครับพอเปิดดู มันไปเห็นตรงที่ว่าแกบอกว่า เออแกภูมิใจที่แกสามารถเลี้ยงลูกๆทุกคนมาเราก็จะอื้นเลยแบบว่า โอ้โหแกแกไม่เคยแกไม่เคย แสดงอะไรออกอย่างนั้นมาเรารู้ถึง ความรู้สึกในลึกๆของแกว่า แกเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาคุณพ่อเล่นตลกหรือไปอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยมันคนละอารมณ์กับอยู่กับลูกเลยนะไม่มีใครกล้า ไม่มีใครกล้าที่จะแบบ ไปพูดเล่นกับแกนะแต่เวลาแกอยู่กับตลกเนี่ยโอ้ยแกสนุกสนานเฮฮาแต่พอมาอยู่กับลูกกับเต้าทำไมแกแกแกดูเครียดดูซีเรียสจังเลยไอ้แกใช้หัวสมองตลอดเวลานั่นคือเวลาว่างจากตรงนู้นแกก็มาตรงนี้พ่อเนี่ยหาเลี้ยงเรานะมันแตกต่างกับบทตลกหรือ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 ความเป็นตลกของของแกที่อยู่หน้าจอหรืออยู่กับ คณะของแกไงแต่ที่แท้ แกก็รักเราทางนั้นนะ ตลกสมัยนั้นหรือดาราสมัยนั้นลำบากกว่าสมัยนี้มากมายการเดินทางการใช้เวลาในการถ่ายทำเห็นแบบเนี้ย แล้วต้องทำแบบเนี้ยไม่อยากให้ลูกๆเนี่ยไปเหนื่อยแบบนี้
นอกจากทะเลจะเป็นที่ที่ชอบไปผู้ชายวัย เก้าสิบสอง ปีคนนี้ยังชอบร้านออนล็อกหยุ่นร้านกาแฟเล็กๆที่ศาลาเฉลิมกรุงไปนั่งเฉยๆเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยทั้งๆที่ไม่เหลือเพื่อนร่วมรุ่นนั่งจิบกาแฟเคี้ยวปาท่องโก๋ทอดด้วยกันแล้วก๊กเฮงก็ขอไปใช้เงินที่ลูกๆส่งให้เดือนละ แปดถึงเก้าพัน บาทเติมความสุขให้ตัวเองค่ะ ดอกดินกัญญามานหรือดินชื่อเล่นที่ได้จากสีผิวสีดำขลับของตัวเองชอบร้องลิเกและเพลงพื้นบ้านจนได้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สาขาศิลปะการแสดงรุ่นพี่ในวงการของก๊กเฮงแต่เป็นรุ่นน้องในชีวิตจริงก็รื้อความหลังให้ฟังว่าเพื่อนของเขาเป็นคนดีพอเริ่มมีเงินที่ลูกๆส่งให้ก็จะเอาไปซื้อพระเครื่องซื้อนาฬิกาที่ร้านออนล็อกอยู่นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะถูกเด็กวัยรุ่นหลอกและกลัวลูกบ่นทุกครั้งเวลาต้องกลับบ้านไปสารภาพความจริง ซึ่งการจากไปของเพื่อนร่วมรุ่นคนนี้อาดอกดินก็อยากให้มีแต่คำว่าคิดถึงไม่ใช่คำว่าเสียใจค่ะ
มันก็เหมือนกับเพื่อนรักคนหนึ่ง ที่เคยทำมาหากินด้วยกันก็มาต้องเสียไปก็ขอขอให้เขาไป ไปดีพวกตลกก็มีเท่านี้แหละครับเขาไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นในร้อยในพันในพล อะไร เขามีแต่ ความขำ ให้ท่านหัวเราะ
นี่แหละค่ะเรื่องราวชีวิตของก๊กเฮงนะคะซึ่งเป็นครูตลกที่หลายๆคนให้ความนับถือด้วย
ใช่ครับผมมาถึงตัวจะจากไปแต่ว่าก็ยังคงฝากรอยยิ้มให้เราเนี่ยได้จำกันอยู่
ใช่ค่ะในช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมานะคะกับ
ครับ
Seoul Inside วันนี้มีข่าวในเรื่องความรักของเซเลบเกาหลีมาฝากอีกแล้ววันนี้จะเป็นคราวของโจจองซอกที่แอบเดทกับนักร้องสาวกัมมี่ค่ะ